ยังไงฮะ
เหี้ย อุ้ย
ว่าไงป้า
มันยืนตีหลีอะไรตรงนี้ฮะ
ว่าไงป้า
ยืนดูหลีเลยตรงนี้
มาเอา เอา
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยโดนจับ
โอ้ยอะไรเตือนเต็มเลยอะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทันอะไรเลยโดนจับแล้ว
เรียบร้อยกูต้องใส่หน้ากาก
เฮ้ยหยุด ยกมือขึ้น
ยกทำเหี้ยเลย
<laughs>
เฮ้ยได้ยังมันมาแล้วมันมาแล้ว
รอ 190 วิไอ้เหี้ย190 วิ
มันมากันแล้ว โหแม่งอยู่กันเต็มเลย เรามาปล้นธนาคารหรือมาปล้นเชียห้องโง่ๆเนี่ย มาปล้นอะไรวะ
ห้ามใครเข้าด้วยนะ
ยืนนอนตายกันเต็มเลย
เฮ้ยรถมารถมารถมาขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถเชียยังเจาะไม่เสร็จเลย
<laughs> รถมาแล้วขึ้นรถ
ตู้เชียเนี่ย เฮ้ยเซฟจะเปิดแล้วได้แล้ว
เฮ้ยคุณ เขาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหน่อยผมจะขโมยถุง <laughs> ไปขโมยถุงได้
ถุงมันต้องขโมยด้วยเหรอ มึงจนขนาดไม่ถุงไม่เก็บตังค์เลยเหรอเหี้ย
มันขโมยจากเพื่อนได้ผมเคยทำ อะไรเนี่ย อุ้ยเงิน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  เรียบร้อย2,500
เจาะตั้งนานได้โซน มึงเจาะตั้งนาน
กูก็ว่ากันอะ
เออ นอนเลย
มันมี มันมีถุงอยู่ข้างนอกมันมีถุงอยู่ข้างนอกไอ้เพื่อนกูไปไหนวะ
นอนสบายเลยเยอะ นอนสบายเลย
เฮียเพื่อนไปไหนวะ กำลังมา กำลังมามีคนกำลังมา
สบายใจเฉิบเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ชุบกูด้วยนะ
เฮ้ยคุณเห็นปะ
มีของอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไงวะ
กด control แล้วก็คลิกซ้าย
อ๋อ ไง
เอ้ยดีเราจะวางแผน
ลงไง ลง
เราจะวางแผน
ลงไงวะ ลงไงวะ
มาที่
ใช่ อะไรวะ
เนี่ย
นี่ไงแผนเรา
ใส่เนคไทซะหน่อยฮะ
อยู่เนี่ยแต่มันคือเด็กไทย
นึก
Oh, hell no!
อ๋อเราเกิดตรงนี้น่ะเราเกิดตรงลานจอดรถนี่จุดเกิดเราเอามึงเกิดที่ไหนมึงเลือกจุดเกิดไหนวะ
นี่นี่ ไม่มีแผนที่ นี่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 
มึงงงเหี้ยจุดเกิดมึงอยู่นี่ นี่จุดเกิดคุณอยู่นี่ฮะ
นี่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 
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มึงไปไหน
เราจะอ้อมไปฮะตรงนี้ อ้อมอ้อม เราจะอ้อมฮะ ไปฮะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
หายไปแล้ว
กดคลิกทีเดียวหายเลย
เหลือแต่เหี้ย เหลือแต่อะไรเนี่ย ตรงนี้จะมี armor bag เราต้องเข้าไปในธนาคารโดยแบบลอดรอบเข้าไปฮะ
นั่นเลย
ผมเจอแบงค์แล้วฮะนี่ตรงนี้จะมีต้นไม้อยู่เพราะฉะนั้นเราจะใช้ต้นไม้นี้ในการปีน
เนี่ยเข้า เกมนี้เป็นต้นไม้ด้วย เรามาเอายา
ถ้าฉุกเฉินจริงๆครับเราต้องใช้ยาฮะมันคือแบงค์นั่นแหละ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไง อะไรเนี่ยยาเหรอ น่าจะเป็นยานะอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ในแบงค์เลยฮะแต่ว่าคนเต็มเลย ผมทำอะไรอุกอาจไม่ได้ครับ
เดี๋ยวกำลังไป นี่ฮะเราก็วิ่งเข้ามาฝั่งนี้เลยตีเข้าไปตีกำแพงเมืองเข้าไป ง่าย
อันนี้ประตูหลัง
ผมจะเดินเข้าไปถือปืนฮะ
ถือทำเหี้ยเลย ไอ้นี่ผมเจอคุณด้วย <laughs> สะดอกกรเข้ามาเลยครับผมดูต้นทางให้
มันดอกไม่ได้มันดอกไม่ได้
ต้องทำไงอ่ะ เนี่ยมันนี่ฮะมันมีทางเข้าแล้วผมรู้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจผู้ร้ายผู้ร้ายเฮ้ย
<laughs>
ตำรวจครับตำรวจมีผู้ร้าย
เขาดีอะ
<laughs>
มาด้วยกันนะมาด้วยกันครับ
เฮ้ยกูรู้จักมึงกูรู้จักมึง
<laughs> มาด้วยกันครับ
กูรู้จักมึง
เข้ามาพอเข้ามาแล้วใช่ปะประตูตรงนี้มันจะมีการ์ดอยู่คนหนึ่งเฝ้าตรงนี้
งัดหัว
ใช่เราจะต้อง
งัดหัวคม
เอาปืนเนี่ยไปตีหัวฮะ ปืนยังใหญ่กว่าการ์ดอีกนี่ฮะเราเข้ามาทางประตูหลังของที่เราคิดไว้ เหี้ยชิบหายยาม
ไป
มันงงแล้วมันงงแล้วมันงงแล้ว
ไป ถอยถอย แล้วก็เราก็เลาะเข้ามาฮะเราไปหากล้องวงจรปิด
ไป
ปิด
หาทำเหี้ยอะไร เรารู้จุดกล้องแล้วเราไม่ต้องไปหาตรงนี้ตั้งจะมีตังค์ให้เราแน่นอนฮะ
เฮ้ยเราก็ยิงกล้องวงจรปิดได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่มันยิงได้แต่ว่าคนจะแตกตื่นไง อุ้ยมันเห็นได้ไงวะ
เฮ้ย
กล้องตรงไหนวะ ชิบหายอ่ะ
นี่ไงนี่ไงกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ นี่เนี่ยเนี่ย ยิงเลยยิง
<laughs> ฟังมาแล้ว
เฮ้ยเอา
ฟังมาแล้ว แหกปาก
แค่ฆ่าไอ้ยามก็คนก็แตกตื่นแล้ว
แหกปาก เอามือกูหมดแล้ว
ว่า เริ่มเลย
<laughs> เป็นไงนี่คือแผน สุดแยบยลของพวกเรา
ว่าเข้าไปมันก็แตกตื่น
เยอะ เราจะต้อง
ทำไมกูโกรธ
ตัดสัญญาณไฟก่อนฮะ
ไหนวะ
ตัดสัญญาณแอร์ให้มันร้อนครับ ตัดเลยตัดเลย
มึงตัดยังไง มันตัด เราต้องมองซ้ายมองขวา
อุ้ยยามยามยาม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ชิบ
ไอ้เหี้ย
เหมือนเราเป็นโจรกระจอกไอ้เหี้ยเจอเหี้ยเลยอุ้ยเจอเหี้ยเลยอุ้ย เจอนู่นเจอนี่ตกใจหมดทุกอย่างเลยท่าน
เหี้ย
อุ้ยยามขึ้นมาซะที่หาย
ไอ้ ไม่เห็นไม่ทำเหี้ยเลย
ชิบหายแล้วทำไงดีวะเฮ้ยเดี๋ยวรอมาผม
เฮ้ยปิดประตูได้
stealth ฆ่ามันดีกว่ามั้ง ต้องฆ่าสักคนหนึ่งแล้ว
ปิดประตูได้ป่าวะ
ปิดประตู มันยืนแอบหลังประตูมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
รอมาเดี๋ยวผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
stealth
มันก็โทรแล้วมันโทรตำรวจแล้ว โดดไปยิงแม่งเลย
ตาย
โดดไปยิงแม่งเลย
เชี่ยแล้วมันไม่ไปตามแผนแล้วแผนพัง
ช่างแม่งกูปล้นแล้ว
ปล้นทุกอย่างที่ขวางหน้าไปฮะโอ้โหเงินโดครับรู้ทั้งหมด
โอ้โห
ไม่มีทหารแล้ว
มันก็บอกให้กลับเลย
ไปกลับ เฮ้ยมันทำอะไร <laughs> กายบริหาร
เหี้ย
เงินนี่อะไรของมึง กายบริหาร up and down up and down ที่ดีกว่านี้ข้าขอโทษที่ช่วยเจ้าไว้ไม่ได้นะร่างเจ้าจะลอยกลับคืนสู่ทะเล ลอยไปเลย